บทที่ 135 ถึง 136 เช้าวันนั้น รุ่งอรุณมาเยือนกรุงโรมสายกว่าปกติ พายุฝนที่กระหน่ำแต่เช้ามืดขับไล่ผู้คนไปจากจัตุรัสเซนต์ปีเตอร์ แต่พวกสื่อมวลชนยังคงปักหลักรายงานข่าวโดยยืนเบียดกันอยู่ใต้ร่มกันฝนและในรถตู้บรรยายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนที่ผ่านมา โบสถ์วิหารทั่วโลกมีผู้คนหลั่งไหลเข้าไปจนทะลักล้น เวลานั้นเป็นช่วงเวลาแห่งการพิจารณาไตร่ตรองและการโต้แย้งหาเหตุผล ในทุกๆศาสนา คำถามต่างๆผุดพุ่งขึ้นมาแต่คำตอบกลับยิ่งจะดูเหมือนก่อให้เกิดคำถามที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีก จนถึงขณะนี้ทางสำนักวาติกันยังคงปิดปากเงียบไม่มีแถลงการณ์ใดๆออกมาแม้เพียงฉบับเดียว ลึกลงไป ภายในวาติกันกรอตโต พระคาร์ดินัลมอตาติ คุกเข่าเพียงลำพังอยู่เบื้องหน้าหีบพระศพที่เปิดอยู่ ท่านเอื้อมมือเข้าไปปิดพระโอษฐ์ที่เปลี่ยนเป็นสีดำของชายชรา สมเด็จท่านดูสงบสุขแล้วในตอนนี้ ในการพักผ่อนอันเงียบสงบชั่วนิรันดร์ สิ่งที่วางอยู่แทบเท้าของมอตาติ คือโกศทองคำใบหนึ่ง หนักอึ้งด้วยเถ้าอังคาร มอตาติเป็นผู้รวบรวมเถ้าอังคารนั้นด้วยตนเองและนำลงมาที่นี่ โอกาสแห่งการให้อภัย ท่านเอ่ยขึ้นกับสมเด็จพระสันตะปาปาขณะวางโกศใบนั้นลงในหีบข้างพระองค์สมเด็จท่าน ไม่มีความรักใดจะยิ่งใหญ่ไปกว่าความรักที่พ่อมีต่อลูกของตน มอตาติจับโกศใบนั้นเลื่อนเข้าไปใต้พระภูษาของสมเด็จท่านจนพ้นสายตา ท่านรู้ดีว่าอุโมงค์ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้สงวนไว้สำหรับพระศพของเหล่าพระสันตะปาปาเท่านั้น แต่กระนั้นมอตาติกลับรู้สึกว่าการกระทำครั้งนี้สมควรแล้ว ซินยอเรครับ ใครคนหนึ่งเรียกขณะเข้ามาในอุโมงค์ ร้อยโทชาตรองนั่นเองเขามีทหารองครักษ์สวิตติดตามมาด้วย3 คน เหล่าพระคาร์ดินัลกำลังรอท่านอยู่ในที่ประชุมเลือกตั้งครับ โมตาติพยักหน้า ขอเวลาสักครู่นะ ท่านก้มลงมองภายในหีบพระศพเบื้องหน้าอีกเป็นครั้งสุดท้าย แล้วก็ลุกขึ้นยืน ท่านหันไปทางกลุ่มทหารองครักษ์ ถึงเวลาที่สมเด็จท่านจะทรงพักผ่อนอย่างสงบตามที่ท่านสมควรได้รับแล้วละ ทหารองครักษ์เคลื่อนตัวมาข้างหน้า แล้วออกแรงอย่างหนักเพื่อเลื่อนฝาหีบพระศพแห่งสมเด็จพระสันตะปาปากลับคืนสู่ที่เดิม มันเลื่อนปิดเสียงดังสนั่นเป็นครั้งสุดท้าย โมตาติเดินข้ามลานโบเจียสู่วัดน้อยซิสตีนเพียงลำพัง สายลมชื้นๆกระทบเสื้อคลุมของท่าน พระคาร์ดินัลรูปหนึ่งปรากฏกายออกมาจากกลุ่มพระตำหนักแห่งสมเด็จพระสันตะปาปา และก้าวเดินเคียงข้างท่านไป ขอผมได้รับเกียรติเดินเป็นเพื่อนท่านไปยังที่ประชุมเลือกตั้งนะครับ ซินยอเร เฮ้ย ผมต่างหากที่เป็นฝ่ายได้รับเกียรติ ซินยอเรครับ พระคาร์ดินัลรูปนั้นเอ่ยขึ้นด้วยท่าทางไม่สบายใจ คณะพระคาร์ดินัลต่างต้องขออภัยท่านสำหรับเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ พวกเราตามืดบอดไป เพราะได้โปรดเถิดนะ โมตาติตอบ บางครั้งจิตเราก็มองเห็นสิ่งที่หัวใจปรารถนาให้เป็นความจริง พระคาร์ดินัลรูปนั้นเงียบไปครู่ใหญ่ ในที่สุดท่านก็พูดขึ้น ท่านได้รับแจ้งหรือยังล่ะครับ ท่านไม่ได้ทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินการเลือกตั้งของเราอีกต่อไปแล้ว มอตาติยิ้ม เฮ้ย รู้แล้วละ ผมต้องขอขอบพระทัยพระเจ้าที่ประทานพรเล็กๆน้อยๆนี้ให้นะ ทางคณะพระคาร์ดินัลยืนกรานให้ท่านมีสิทธิ์เข้ารับการเลือกตั้ง ดูเหมือนว่าในคริสตจักรแห่งนี้ ความเมตตาปราณีก็ยังไม่สูญสิ้นไปหรอกนะ ท่านเป็นคนฉลาด ท่านจะนำทางพาพวกเราไปได้อย่างดีทีเดียวครับ เอ้ย ผมมันแก่แล้วนะ จะนำพาพวกท่านไปได้สั้นๆก็เท่านั้นแหละ ทั้งคู่หัวเราะออกมาพร้อมกัน เมื่อทั้งสองเดินไปจนสุดลานโบเจีย พระคาร์ดินัลรูปนั้นก็มีท่าทางลังเล ท่านหันมามองมอตาติด้วยท่าทีลึกลับแกไม่สบายใจ ราวกับความหวาดกลัวอันไม่มั่นคงแน่นอนของคืนที่ผ่านมาหวนกลับมาสู่หัวใจท่านอีก ท่านทราบหรือเปล่าครับ พระคาร์ดินัลกระซิบว่าเราไม่พบซากเหลืออยู่เลยบนพระระเบียงน่ะ มอตาติยิ้ม บางทีฝนอาจจะชะไปสมุทรก็ได้ พระคาร์ดินัลเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าคลุมฝน ใช่ครับ บางที ท้องฟ้ายามสายยังคงมีเมฆหนาทึบ ขณะที่ปล่องไฟของวัดน้อยซิสตีนปล่อยควันสีขาวอ่อนจางออกมาเป็นระลอกแรก กลุ่มควันสีมุกนั้นม้วนตัวลอยขึ้นเบื้องบนสู่ท้องฟ้าแล้วค่อยๆจางหายไป ต่ำลงมาเบื้องล่างในจัตุรัสเซนต์ปีเตอร์ ผู้สื่อข่าวกุนเทอร์กริกเฝ้ามองกลุ่มควันนั้นอย่างสงบใคร่ครวญ บทสุดท้าย จีนิต้ามาครีเดินเข้ามาหาเขาจากข้างหลังแล้วยกกล้องขึ้นตั้งบนบ่า ถึงเวลาแล้วล่ะมั้งเธอพูด กริกพยักหน้าเศร้าๆเขาหันไปหาเธอลูบผมให้เรียบแล้วสูดลมหายใจลึกยาว การถ่ายทอดสดสัญญาณครั้งสุดท้ายของเรา เขานึก ผู้คนกลุ่มเล็กๆเริ่มเข้ามามุงดู สดในอีก60วินาที มาครีประกาศ กลิกมองข้ามไหล่ตนเองไปยังหลังคาวัดน้อยซิสตีนข้างหลังเขา เห็นควันนั่นด้วยหรือเปล่า มาครีพยักหน้าอย่างอดทนฉันรู้นะว่าจะต้องจับภาพยังไงกุนเธอ กลิกรู้สึกอึ้ง แน่นอนว่าเธอรู้ผลงานหลังกล้องของมาครีเมื่อคืนนี้ อาจทำให้เธอ คว้ารางวัลพูลิเซอร์มาครองด้วยซ้ำ ส่วนผลงานของเขานั้นเล่า เขาไม่อยากจะคิดถึงมันเลยเขาแน่ใจว่าทาง BBC คงยอมให้เขาลาออก และไม่ต้องสงสัยเลยว่า BBC คงต้องเผชิญเรื่องเดือดร้อนทางกฎหมายจากผู้ทรงอำนาจมากหน้าหลายตา ไม่ว่าจะเป็นเซิร์นหรือจอร์จบูช คุณดูนี่ คุณดูนี่สิ จีนิต้าให้กำลังใจขณะมองดูเขาจากหลังกล้องด้วยแววกังวล ฉันสงสัยว่า ฉันจะ ขอ เธอลังเลแล้วยั้งปากไว้ แนะนำอะไรหน่อยอย่างนั้นหรือ มาครีถอนใจ ฉันก็แค่กำลังจะบอกว่าไม่จำเป็นต้องทิ้งทวนให้เป็นที่เอิกเกริกฮือฮาหรอกนะ ผมรู้เขาพูด คุณอยากให้สรุปอย่างตรงไปตรงมาก็พอใช่ไหม ตรงไปตรงมามากที่สุดในประวัติศาสตร์เลยนะฉันไว้ใจคุณกลิกยิ้ม สรุปอย่างตรงไปตรงมางั้นหรือ นี่เธอบ้าไปหรือเปล่า เหตุการณ์อย่างที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้สมควรได้รับอะไรมากกว่ากันนั้นมากนัก มีทั้งการบิดเบือนเรื่องชวนตะลึงส่งท้ายและการเปิดเผยความจริงอันน่าตกใจที่ไม่มีใครสามารถคาดเดาล่วงหน้า โชคดีที่คลิกมีสิ่งที่เขาตั้งใจจะทำเตรียมพร้อมรออยู่แล้ว ออกอากาศใน 5 4 3 ขณะที่จินิต้ามาครีมองผ่านกล้องของเธอ เธอเห็นแววเจ้าเล่ห์ฉายวาบขึ้นแวบหนึ่งในสายตาของกริก ฉันต้องบ้าไปแล้วแน่ๆที่ยอมให้เขาทำอย่างนี้เธอนึก นี่ฉันกำลังคิดอะไรอยู่นะ แต่วินาทีที่จะเปลี่ยนใจได้ผ่านไปแล้ว พวกเขากำลังออกอากาศสด สดจากนครรัฐวาติกัน กริกประกาศตามคิว ผมกุนเทอร์กริกรายงานครับ เขาจ้องมองกล้องอย่างเคร่งขรึมขณะที่ควันสีขาว ลอยขึ้นเบื้องหลังเขาจากวัดน้อยซิสตีน ท่านสุภาพสตรีและท่านสุภาพบุรุษทั้งหลายครับ บัดนี้ปรากฏผลอย่างเป็นทางการแล้วว่าพระคาร์ดินัลซาเวริโอมอตาติ พระหัวก้าวหน้าวัย 79 ปีเพิ่งได้รับการเลือกตั้งเป็นสมเด็จพระสันตะปาปาแห่งนครรัฐวาติกันองค์ต่อไป ถึงจะเป็นม้านอกสายตาแต่มอตาติก็ได้รับด้วยคะแนนเสียงเป็นเอกฉันท์โดยคณะพระคาร์ดินัลซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน ขณะที่มาครีมองดูเขาเธอก็เริ่มหายใจคล่องขึ้น วันนี้กริกดูเหมือนจะเป็นมืออาชีพจนน่าแปลกใจถึงขั้นเคร่งขรึมเอาจริงเอาจังเลยทีเดียวละ เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เขามีท่าทางและซุ้มเสียงเหมือนผู้สื่อข่าวจริงๆและตามที่เราได้รายงานไปก่อนหน้านี้กริกกล่าวเสริมเสียงเขาเข้มขึ้นเข้ากับสถานการณ์ ทางวาติกันยังไม่ได้ออกแถลงการณ์ใดๆเกี่ยวกับเหตุการณ์ปาฏิหาริย์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ ดีความตื่นกลัวของจินิต้าลดลงไปอีกหน่อยเท่าที่รายงานมาถึงตอนนี้ยังเรียบร้อยดีอยู่ สีหน้าของกริกเปลี่ยนเป็นเศร้าเสียใจ และแม้ว่าเมื่อคืนนี้จะเป็นคืนแห่งความมหัศจรรย์แต่มันก็เป็นคืนแห่งโศกนาฏกรรมด้วย พระคาร์ดินัลสี่รูปต้องเสียชีวิตในความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ รวมทั้งผู้บัญชาการทหารอิตาลีและร้อยเอกโรเช่แห่งกองทหารองครักษ์สวิส ซึ่งเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ ส่วนผู้เสียชีวิตคนอื่นๆรวมถึงเลโอนาร์โดเวตรานักฟิสิกส์ชื่อดังแห่งเซิร์นซึ่งเป็นผู้บุกเบิกเทคโนโลยีปฏิสสารและแม็กซิมิเลียนโคเลอร์ผู้อำนวยการของเซิร์นซึ่งดูเหมือนจะเดินทางมาที่นครรัฐวาติกันเพื่อพยายามให้ความช่วยเหลือแต่มีรายงานว่าเสียชีวิตระหว่างปฏิบัติเช่นกัน ยังไม่มีรายงานอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับการเสียชีวิตของคุณโคเลอร์ แต่คาดว่าเขาเสียชีวิตจากการแทรกซ้อนจากความเจ็บป่วยที่เรื้อรังมานาน มาครีผงกศีรษะ การรายงานข่าวดำเนินไปอย่างเรียบร้อยสมบูรณ์แบบตามที่ทั้งสองได้หารือกันไว้ และหลังจากการระเบิดบนท้องฟ้าเหนือวาติกันเมื่อคืนนี้ เทคโนโลยีปฏิสสารของเซิร์นก็ได้กลายเป็นหัวข้อร้อนที่ถกกันในหมู่นักวิทยาศาสตร์ จุดประกายความตื่นเต้นและความขัดแย้งขึ้นทั่วไป แถลงการณ์ที่อ่านโดยซิลฟีโบเดอร์ล็อกผู้ช่วยของโคเรอร์ในเจนีวาประกาศเมื่อเช้านี้ว่าคณะกรรมการบริหารของเซิร์นได้ตัดสินใจระงับการวิจัยและการขายสิทธิบัตรไปจนกว่าจะ มีการสอบสวนเพิ่มเติมเกี่ยวกับความปลอดภัยของเทคโนโลยีนี้จะได้รับการตรวจสอบ แม้จะเกิดความตื่นตัวกระตือรือร้นเกี่ยวกับศักยภาพของปฏิสสารก็ตาม เยี่ยม มาครีคิด เตรียมกลับบ้านได้แล้ว แต่สิ่งที่หายไปจากหน้าจอของเราคืนนี้ กริกรายงาน ก็คือใบหน้าของโรเบิร์ตแลงดอนศาสตราจารย์จากฮาร์วาร์ดที่เดินทางมายังนครรัฐวาติกันเมื่อวานนี้เพื่อให้ความช่วยเหลือด้วยความเชี่ยวชาญของเขาระหว่างเกิดวิกฤตการณ์อิลลูมินาติ แม้ว่าเดิมทีเป็นที่คาดกันว่าเขาคงเสียชีวิตไปแล้วจากการระเบิดของปฏิสสาร แต่ขณะนี้เราได้รับรายงานว่า มีผู้พบเห็นแลงดอนในจัตุรัสเซนต์ปีเตอร์หลังการระเบิดเขาไปที่นั่นได้อย่างไรก็คงเป็นสิ่งที่ไม่มีใครทราบแน่ชัด แต่โฆษกของโรงพยาบาลติเบอรินาอ้างว่าคุณแลงดอนตกจากท้องฟ้าลงไปในแม่น้ำไทเบอร์ได้รับการรักษาและออกจากโรงพยาบาลไปหลังจากเที่ยงคืนเล็กน้อย กริกเลิกคิ้วใส่กล้อง และถ้านั่นเป็นความจริงคืนที่ผ่านมาก็เป็นคืนแห่งปาฏิหาริย์อย่างแท้จริง จบได้สมบูรณ์แบบ มาครีรู้สึกว่าเธอกำลังจะฉีกยิ้มกว้าง สรุปได้อย่างไม่มีที่ติ ตอนนี้ก็จบรายงานได้แล้ว แต่กริกยังไม่จบรายงานเขากลับหยุดชั่วขณะ แล้วก้าวเข้าไปหากล้องด้วยรอยยิ้มลึกลับ แต่ก่อนที่เราจะจบรายงานเฮ้ยไม่นะ มาครีคิด ผมอยากจะเชิญแขกท่านหนึ่งมาคุยกับผม มือของจีนิต้าแข็งค้างอยู่บนกล้อง แขกหรือ นี่เขากำลังจะทำบ้าอะไรแขกที่ไหนกัน จบรายงานซะนะ แต่เธอก็รู้ว่ามันสายไปเสียแล้ว กลิกประกาศออกไปแล้ว บุรุษผู้ที่ผมกำลังจะแนะนำกลิกพูดเป็นชาวอเมริกันเป็นนักวิชาการผู้มีชื่อเสียง จินิต้าลังเลเธอกลั้นลมหายใจขณะที่กลิกหันไปยังคนกลุ่มเล็กๆที่มุงดูอยู่แล้วทำท่าบุ้ยใบ้ให้แขกของเขาก้าวออกมาข้างหน้า มาครีภาวนาอยู่ในใจ ช่วยบอกฉันหน่อยเถอะนะว่าเขาควานหาตัวโรเบิร์ตแลงดอนจนพบ ไม่ใช่พวกคลั่งทฤษฎีแผนการร้ายของอิลลูมินาติ หากขณะที่แขกของกริกก้าวออกมา มาครีก็ใจหายวูบ ไม่ใช่โรเบิร์ตแลงดอนแต่อย่างใดเป็นชายศีรษะล้านในชุดกางเกงบลูจีนและเสื้อเชิ้ตผ้าสักหลาดสีอ่อนเขาถือไม้เท้าและสวมแว่นตาหนาเตอะ มาครีรู้สึกสยองพวกคลั่งทฤษฎีแผนการร้ายจริงๆซะด้วย ผมขอแนะนำกลิกประกาศนักวิชาการด้านวาติกัน ผู้มีชื่อเสียงจากมหาวิทยาลัยเดอปอนในชิคาโก ดร.โจเซฟ วาเนก มาครีเริ่มลังเลเมื่อชายผู้นั้นก้าวไปสมทบกับกลิกหน้ากล้อง นี่ไม่ใช่พวกบ้าทฤษฎีแผนการร้ายหรอก มาครีเคยได้ยินชื่อชายคนนี้มาแล้ว ดร.วาเนกครับกลิกถาม คุณมีข้อมูลที่ค่อนข้างน่าตกใจเกี่ยวกับการเลือกตั้งพระสันตะปาปาเมื่อคืนนี้จะเล่าให้พวกเราฟังใช่ไหมครับ ครับใช่ครับ วาเนกกล่าว หลังจากคืนที่เต็มไปด้วยเรื่องราวอันน่าประหลาดใจอย่างเมื่อคืนนี้ ก็ยากที่ใครจะนึกฝันว่ายังมีเรื่องประหลาดใจอะไรเหลืออยู่อีก แต่ เขาหยุดอยู่ชั่วครู่กลิกยิ้มแต่ยังมีเรื่องหักมุกแปลกๆเกิดขึ้น วาเนกพยักหน้า ใช่ครับ ถึงจะฟังดูสับสนชวนงงแต่ผมเชื่อว่าในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี้คณะพระคาร์ดินัลได้เลือกพระสันตะปาปาสององค์โดยไม่รู้ตัว มาครีแทบจะทำกล้องหลุดมือ กลิกยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ คุณบอกว่าพระสันตะปาปาสององค์หรือครับ นักวิชาการพยักหน้า ใช่แล้วครับผมควรจะแจ้งให้ทราบก่อนว่าผมได้ใช้เวลาทั้งชีวิตศึกษากฎของการเลือกตั้งพระสันตะปาปากฎการเลือกตั้งพระสันตะปาปานั้นซับซ้อนอย่างยิ่งนัก และทุกวันนี้รายละเอียดส่วนใหญ่ก็ลืมเลือนกันไป หรือไม่ก็ไม่มีใครใส่ใจโดยหาว่าคล่ำคลึล้าสมัยแม้แต่ผู้ดำเนินการเลือกตั้งเองก็ยังไม่อาจรู้เรื่องที่ผมกำลังจะเปิดเผย แต่ตามกฎโบราณที่ลืมกันไปหมดแล้ว ซึ่งระบุไว้ในโรมาโน ปอนติฟิซี เอลิเกนโด นูเมโร 63 การลงคะแนนเสียง ไม่ใช่วิธีการเดียวที่จะเลือกตั้งพระสันตะปาปา แต่ยังมีอีกวิธีหนึ่ง ซึ่งพระเจ้าส่งเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากกว่า เรียกว่าการเห็นชอบโดยความเลื่อมใส เขานิ่งไปอึดใจ และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ กริกจ้องแขกของเขาเขม็ง กรุณาพูดต่อสิครับ คุณคงจะจำได้ นักวิชาการกล่าวต่อไป เมื่อคืนนี้ตอนที่คาเมเลโยคาโลเวนเตรสกา ยืนอยู่บนหลังคามหาวิหาร พระคาร์ดินัลทุกรูปที่อยู่ข้างล่างต่างร้องเรียกชื่อท่านออกมาพร้อมๆกัน ใช่ครับใช่ ผมจำได้ ก็ขอให้นึกภาพนั้นไว้ในใจนะครับ แล้วก็ขอให้ผมอ่านข้อความตอนหนึ่งนะครับ จากกฎเลือกตั้งโบราณนั้นตามที่เขียนไว้เลย ชายผู้นั้นดึงกระดาษออกมาจากกระเป๋าเสื้อ กระแอมแล้วเริ่มอ่าน การเลือกตั้งโดยความเลื่อมใสจะเกิดขึ้นเมื่อพระคาร์ดินัลทุกรูปเปล่งเสียงเรียกนามบุคคลหนึ่งออกมาดังๆเป็นเสียงเดียวด้วยความสมัครใจของตนเองไม่มีใครบังคับ ราวกับได้รับแรงบันดาลใจจากพระจิตอันศักดิ์สิทธิ์กริกยิ้ม เพราะฉะนั้น คุณกำลังจะบอกว่าเมื่อคืนนี้ตอนที่บรรดาพระคาร์ดินัลเปล่งเสียงเรียกชื่อคาโลเวนเตรสกาออกมาพร้อมกันนั้นอันที่จริงพวกท่านได้เลือกท่านคาเมเลโยเป็นพระสันตะปาปานั่นเองใช่ไหมครับ ครับใช่แล้วครับนั่นแหละ นอกจากนี้กฎการเลือกตั้งยังระบุไว้ด้วยว่าการเลือกตั้งโดยความเลื่อมใสนั้นจะนำมาใช้แทนข้อกำหนดคุณสมบัติของพระคาร์ดินัลที่มีสิทธิ์รับการเลือกตั้งด้วย และอนุญาตให้นักบวชรูปใดก็ได้ไม่ว่าจะเป็นพระบิชอปหรือคาร์ดินัลได้รับการเลือกตั้งได้ เพราะฉะนั้นคุณคงเห็นแล้วว่าท่านคาเมเลโยมีคุณสมบัติสมบูรณ์พร้อมที่จะได้รับการเลือกตั้งเป็นพระสันตะปาปาตามวิธีนี้ ดร.วาเน็กหันไปมองกล้องตรงๆ ข้อเท็จจริงเป็นอย่างนี้นะครับ คาร์โลเวนเตรสกาได้รับการเลือกตั้งเป็นพระสันตะปาปาเมื่อคืนนี้ท่านดำรงตำแหน่งอยู่ไม่ถึง17นาที และท่านก็ไม่ได้เสด็จขึ้นสู่สวงสวรรค์ราวปาฏิหาริย์ด้วยการก้าวเข้าไปในกองไฟ ป่านนี้พระศพท่านก็คงได้รับการฝังอยู่ในวาติกันกรอตโตร่วมกับสมเด็จพระสันตะปาปาองค์อื่นๆ ขอบคุณครับด็อกเตอร์กริกหันมาทางมาครีพร้อมกับขยิบตาอย่างซุกซน ช่างให้ความรู้ได้แจ้งดีจริงๆเลยครับขอบคุณ จบ บทที่ 135 ถึง 136 เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนี้ กรุณากดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมา และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และท่านสามารถแสดงความคิดเห็นคำแนะนำติชมได้ใต้คลิปข้างล่างนี้ ขอบคุณค่ะ